ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ลุงหนุ่ยก็หายไปสองวัน คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นำเพลงคาราวานมาฝากกันนะครับ ชื่อเพลงหมายเหตุจากหมู่บ้าน เพลงหมายเหตุจากหมู่บ้านก็เป็นเพลงที่ไพเราะดีครับ แต่เล่นยาก เพื่อนๆเล่นยากเพลงคาราวานแต่ละเพลงคิด <coughs> คือเขา intro โซโล่ด้วยฮาร์โมนิก้านะครับ หรือ mouth organ เสียงมันก็ขยี้ใจนะครับ ทุกท่อนเลย มันอย่างน้อยมันจะต้องมีสองคนนะครับ มันถึงจะเล่นได้เพลงนี้ เพราะฮาร์โมนิก้ามัน มันสร้างปัญหา <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีการมั่วของลุงหนุ่ยนะครับ ว่าจะมั่วยังไงดี เราตัดฮาร์โมนิก้าออกไปนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่สามารถเอามาใส่ holder แล้วก็เล่นคนเดียวได้นะครับ มันต้องใช้มือขยี้เสียงอะไรหลายเรื่อง แต่เล่นกีตาร์ตัวเดียวแล้วกันนะเพื่อนๆ เราลองดูนะ ผมเล่นให้ดูสัก อ่ารอบแล้วก็มาคุยรายละเอียดกันว่ามันจะมั่วยังไง หมู่บ้านเฮาก็คือหมู่บ้านเฮาเก่าแก่มาแต่ก่อนร่วมกันมานานเขาอยู่มานาน อยู่ยามไปตามมีผีเฮือนมาเคยปากผีจากเมืองมาหาผีหาบ่เคยเว้นร้อนเย็นก็พออยู่ร่วมหมู่ร่วมมา บ่เคยเห็น ทั้งบ่เคยเฮียนบ่อาบ่เขียนเพี้ยนหนักแต่แรงงานเพี้ยนหนักแรงงาน ทางพงไทยดงดินหากินกับลมแดดตะวันแผดลมฝนทนอยู่บ่เคยหนีผีเมืองมาคอยสูบจนสูบพร้อมพา ห่างคนคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าอยู่เฮือนเด็กน้อยอยู่เฮือนทุกอย่างมันลางเลือนเหมือนอยู่แต่ความตายควายเหือดวัวหายสายสาซากนาข้าวปลาขาดแคลน แทนเมืองมาเคืองใจให้เห็นภัยเห็นพิบัติมันอึดอัดอนาทรอุกอังบ่ทังท้อทั้งยามนอนทั้งยามตื่นทั้งสิบหมื่นแสนหมู่ ครับเพื่อนๆลุงหนุ่ยก็ได้มั่วเพลงนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> จริงถ้ามี buddy นะฮะมาโซโล่ mouth organ ให้ก็ แจ๋วครับเพลงนี้แจ๋วมากๆคือเราจะเอาเมาส์มาเล่นเนี่ยโดยมีขาเมาส์เนี่ย มันก็เล่นได้ไม่สมบูรณ์อีกเพื่อนๆเพราะมันจะต้องใช้ ทำอย่างนี้นะครับขยี้เสียงเมาส์ออกมาให้มันแตก อืมมันหวยหวน เราก็หาวิธีเอานะเพื่อนๆก็เอาแบบรวบรัดตัดตอนนะครับทีนี้มาดูรายละเอียดกัน <coughs> เวลาเพื่อนๆจะ intro เพื่อนๆก็เล่นคอร์ด D นะ คอร์ด D นะครับ นิ้วคอร์ด D เนี่ยคือนิ้วนิ้วนางเนี่ยนะครับมันอยู่สายที่สองช่องที่สามเนี่ย มันจะต้องคอยทำงานนี้ พอมา G เนี่ย นิ้วนางเส้นที่หนึ่งเนี่ย ก็จะคอยทำงานนะฮะ มันจะเลื้อยมาที่เฟสที่ห้าสายที่หนึ่ง สายที่หนึ่งนะเฟสที่ห้าและเจ็ด แล้วก็มาสายที่สี่ สายที่สาม สามมาลง D ลักษณะเนี้ยเพื่อนๆคือ มันจะ ไหลไป เรื่อยตามอารมณ์เล่นสิบรอบมันก็ไม่เหมือนกันหรอกครับเพื่อนๆก็พยายามที่จะ อ่าเรียกอะไรดีเนาะ เอาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ คอร์ด D เนี่ย D G เล่นสามรอบนะครับ เล่นสามรอบดูใหม่ครับ กระดกนิ้วด้วยนะครับอย่างนี้ D G D G D G นะครับจากนั้นก็มาแต้มสายที่ สายที่หนึ่งช่องที่ห้า หนึ่งกับเจ็ด มาเล่นสายสี่ สามมาลง D เหมือนเดิม หมู่บ้านเฮาก็คือหมู่บ้านเฮา เก่าแก่มาแต่ก่อน กันมานานเขาอยู่มานาน อยู่ยามไปตามมีผีเฮือนบ่เคยปากผีจากเมืองมาหาผีหาบ่เคยเว้นร้อนเย็นก็พออยู่ร่วมหมู่ร่วมมา กลับไปเล่น intro เหมือนตอนแรก ไหลมาห้า เจ็ด สี่ สาม D G D บ่เคยเห็นทั้งบ่เคยเฮียนบ่อ่านบ่เขียนเพียนหนักแต่แรงงานหนัก แรงงาน พงไทยดงดินหากินกับลมแดดตะวันแผดลมฝนคนอยู่บ่เคยหนีผีเมืองมาคอยสูบจนสู่พร้อมพา D G D G ไหลห้า เจ็ด สี่ สาม D G D มีห่างคนของหนุ่มคนสาวคนเฒ่าอยู่เฮือนเด็กน้อยอยู่เฮือนทุกอย่างมันล่างเลือนเหมือนอยู่แต่ความตายไม้เหือด หายสายสากสากมาข้าวปลาขาดแคลน แถมเมืองมาเคืองใจให้เห็นภัยเห็นพิบัติมันอึดอัดอนาทรมันอุกอังโบทังทอนทั้งยามนอนทั้งยามตื่นทั้งสิบหมื่นทั้งแสนหมู่ ครับเพื่อนๆมีใครเป็นหวัดหรือยังครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆเพลงนี้นะครับ ผมก็ คิดว่า มั่วอย่างมีหลักการได้โดยประมาณนี้ครับ เพลงนี้เพื่อให้มันเกิดความง่ายเราก็ตัดฮาร์โมนิก้าออกไปหรือ mouth organ นะครับ แล้วเราก็ มาเล่นลักษณะแบบนี้ คือ มันต้องหาวิธีเล่นถ้าเพื่อนๆอยากจะ เล่นมันรักมันนะก็หาวิธีเอา จะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะฟังดูแล้วมันเข้าท่าเข้าทางก็ ก็เล่นกันไป ไม่ต้องซีเรียสนะฮะเล่นในวงเล่าเล่น กับเพื่อนกับฝูงเวลาสังสรรค์กันนะครับ เพราะเราไม่ใช่นักดนตรีมืออาชีพ เราเป็น นักดนตรียามว่าง <laughs> นะครับ ก็ การเกานะเพื่อนๆ เกาลักษณะนี้ครับเกาลักษณะนี้ดูใหม่นะ ครับเกาลักษณะนี้นะครับ คือเราต้อง เรามีความจำเป็นที่จะต้องสร้างแพทเทิร์นของเพลงขึ้นมา สร้างลายเพลงขึ้นมานะ เพื่อมาครอบมันและให้เราเดินตามแนวนั้นนะครับ จะได้ไม่หลงทาง งั้นเราจะเล่นมั่วไปหมด อย่างที่ พูดนะครับคือเขามีฮาร์โมนิก้ามันโหยหวนมันขยี้ใจไปเรื่อย ไหลไปเรื่อยเราก็ไม่รู้ว่าจะเลื่อยไปถึงไหน มีกีตาร์อยู่อันเดียวก็ต้อง จำกัดมันนะครับ ว่าเพื่อนๆจะจะเล่นยังไงให้มัน เอามันให้อยู่เล่นมันให้ได้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวดู intro อีกสักรอบหนึ่งนะเพื่อนๆนะ จับ D นะกับ G D G สามรอบ คือเพลงนี้ผมก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะผมก็นั่งคำอยู่เมื่อวานนะนั่งคลำคลำก็เนี่ยเพิ่งมาสรุปได้เมื่อตีห้าเนี่ย เล่น D G นะครับ D G D G สามรอบนะครับ D G รอบที่หนึ่ง D G รอบที่สอง D G รอบที่สามนะครับแล้วก็มาไหลมาที่ช่องที่ห้า เจ็ด แล้วก็มาเล่นสายที่สี่ สามแล้วลง D แล้ว G แล้วก็ คลางเลย หมู่บ้านเฮาก็คือหมู่บ้านเฮาเก่าแก่มาแต่ก่อนกันมานานเขาอยู่มานาน อยู่ยามไปตามมีพี่เฮือนบ่เคยปากผีจากเมืองมาหาผีป่าบ่เคยเว้นร้อนเย็นก็พออยู่ร่วมหมู่ร่วมมา G D G D G ไหลห้า เจ็ด สี่ สาม D G D คลางเข้าไป บ่เคยเห็นทั้งบ่เคยเฮียนบ่อ่านบ่เขียนเพี้ยนหนักแต่แรงงานเพี้ยนหนักแรงงาน ทางพงไทยดงดินหากินกับลมแดดตะวันแผดลมฝนคนอยู่บ่เคยหนีผีเมืองมาคอยสูบจนสูบพร้อมพา G D G D G ไหลห้า เจ็ด สี่ สาม D G บัดนี้ห่างคนคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าอยู่เฮือนเด็กน้อยอยู่เฮือนทุกอย่างมันล่างเลือน อยู่แต่ความตายควายเหือดงัวหายสายสา ซากนาข้าวปลาขาดแคลน แทนเมืองมาเคืองใจให้เห็นภัยเห็นพิบัติมันอึดอัดอนาทรมันอุกอังมันพังทอนทั้งยามนอนทั้งยามตื่นทั้งสิบหมื่นแสบมู ครับเพื่อนๆ จบอย่างสมบูรณ์ครับอย่าลืมกินยา ลดไข้ <laughs> ครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับลองฝึกดูครับผม